สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ 28 เดือนสิงหาคมปี 2025 ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับในวันนี้ที่เราได้ตื่นขึ้นมาและเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพระคุณความรักของพระเจ้านะคะ เวลานี้เราร่วมใจกันอธิษฐานก่อนนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาที่รักทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคุณความรักที่พระองค์ทรงมีต่อข้าพระองค์ทั้งหลายนำข้าพระองค์ทั้งหลายในตลอดค่ำคืนที่ผ่านมาด้วยพระคุณของพระองค์และตื่นขึ้นมาในวันนี้ด้วยพระคุณของพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าและขอบพระคุณสำหรับพระคำของพระเจ้าที่จะหนุนจิตชูใจข้าพระองค์ทั้งหลายในเช้าวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงหนุนจิตชูใจตรัสกับข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ในเช้าวันนี้นะคะอยากจะหนุนใจพี่น้องแล้วก็หนุนใจซึ่งกันและกันผ่าน1เปโตรบทที่3ข้อที่12นะคะในหัวข้อที่บอกว่า พระเจ้าทรงเฝ้าดูและรับฟังนะคะพระคำของพระเจ้าได้กล่าวไว้ดังนี้บอกว่าพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าเฝ้าดูคนชอบธรรมพระกรรณของพระองค์สดับคำอ้อนวอนของพวกเขา เมื่อเรา อ่านพระคัมภีร์ในข้อนี้นะคะทำให้เราได้รับความอบอุ่นใจได้รับกำลังนะคะให้เราเห็นว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ทรงเฝ้าดูแล้วก็รับฟังเราทั้งหลายนะคะบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่า ไม่มีใครที่สามารถเข้าใจในสิ่งที่เราพบเจอหรือว่าเข้าใจถึงอารมณ์และความรู้สึกของเราที่เรากำลัง ประสบอยู่นะคะ บางครั้งเราอาจจะรู้สึก น้อยใจหรือเสียใจด้วยซ้ำไปที่บางคนที่เราไว้ใจหรือว่าบางคนที่เราคิดว่าเขาจะเข้าใจเราเขากลับไม่ได้เข้าใจเราอย่างที่เป็นนะคะแต่ในความรู้สึกเหล่านี้เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงให้เราเห็นถึงความรักของพระเจ้าความห่วงใยความเอาใจใส่ของพระเจ้าที่มีต่อเราทั้งหลายนะคะ ซึ่งพระคัมภีร์ในตอนนี้ในข้อนี้ที่เราได้อ่านเนี่ยก็หนุนใจเราให้เราเห็นถึงความรักของพระเจ้าว่าสายตาของพระเจ้าหรือว่าพระเนตรของพระเจ้านั้นพระองค์ทรงเฝ้าดูเราทั้งหลายซึ่งเป็นบุตรของพระเจ้านะคะในพระคัมภีร์เนี่ยพูดถึงคำว่าคนชอบธรรมซึ่งคนชอบธรรมในที่นี้ก็คือคนทั้งหลายที่เชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์และต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเขาคนเหล่านั้นได้รับสิทธิใหม่นั่นก็คือเป็นบุตรของพระเจ้าและอีกสิทธิหนึ่งนะคะเราได้รับนั่นก็คือผู้ชอบธรรม ซึ่งเราทั้งหลายเป็นผู้ชอบธรรมก็โดยพระคุณความรักของพระเจ้าโดยผ่านพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่ทรงหลั่งออกเพื่อเราฉะนั้นในพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังพูดถึงเราทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์นะคะว่าพระเนตรของพระเจ้านั้นก็เฝ้าดูเราทั้งหลายอยู่ เป็นการเฝ้าดูด้วยความรักเฝ้าดูด้วยความทนุถนอมเฝ้าดูด้วยความเมตตา ซึ่ง บทเพลงเพลงหนึ่งบอกว่าเรานั้นเป็นแก้วตาดวงใจของพระเจ้าซึ่งเป็น ลูกที่พระองค์ทรงรักอย่างมากเลยนะคะฉะนั้นเมื่อพระองค์ทรงเฝ้าดูเรานั้นพระเนตรของพระเจ้าหรือว่าสายตาของพระเจ้านั้นเต็มไปด้วยความรักความห่วงใยและความเข้าใจ ซึ่ง เราต้องการบุคคลแบบนี้นะคะที่อยู่กับเรา แต่ความเข้าใจของพระเจ้าความเข้าใจเรานะคะที่พระเจ้าเข้าใจเราไม่ได้หมายถึงว่าพระองค์นั้นเข้าใจและสนับสนุนทุกอย่างที่เราปรารถนาที่จะทำไม่เลยนะคะพระเนตรของพระเจ้ามองดูเราพระองค์เข้าใจเราถึงความทุกข์ยากถึง ปัญหาที่เราเผชิญแต่ในขณะเดียวกันการเฝ้าดูของพระเจ้าก็เฝ้าดูเพื่อให้เรานั้นที่จะได้รับการปกป้องอยู่ในทางของพระเจ้านะคะสายตาของพระองค์มองดูเราเพื่อที่จะชี้แนะเราเพื่อที่เราจะยังคงอยู่ในทางของพระเจ้าเสมอพระองค์จะทรงมองดูเราแล้วก็ปกป้องย่างเท้าของเรา และใน ประการที่สองก็บอกว่าพระกรรณของพระองค์นั้นทรงสดับคำอ้อนวอนของพวกเขา แน่นอนว่าเมื่อเราเป็นผู้ที่ชอบธรรมนะคะผู้ที่ดำเนินไปกับพระเจ้าเราเป็นคนเหล่านั้นที่ดำเนินกับพระเจ้า พระองค์ทรง มองดูเราและพระองค์ทรงฟังคำอ้อนวอนหรือคำอธิษฐานของเราหรือคำ แม้แต่คำพูดที่บางครั้งเราอาจจะพูดออกมาไม่ได้เป็นท่าทีในการอธิษฐานเลยทีเดียว แต่เราอาจจะเป็นคำบ่นออกมานะคะหรือว่าเป็นความรู้สึกที่เรา ระบายออกมาซึ่งคำเหล่านี้พระองค์ก็ทรงฟัง คำอ้อนวอนของเรา ความยากลำบากของเราการทูลวิงวอนขอบางสิ่งบางอย่างขอความช่วยเหลือขอกำลังขอ หนทางแห่งการแก้ไขทางออก ซึ่งพระองค์ทรงฟังและพระองค์จะทรงสดับนั่นก็คือพระองค์จะทรงตอบนะคะ ทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าไม่ได้ละเลยหรือว่าไม่ได้ไม่สนใจไม่ได้เฉยเมยต่อเรานะคะแต่พระองค์ทรงรักเราทรงเข้าใจเราและสายตาของพระองค์ก็มองดูเพื่อที่จะ พิทักษ์รักษาหนทางของเราชีวิตของเราให้อยู่ในความชอบธรรมให้อยู่ในความปลอดภัย สมกับที่เราเป็นผู้ชอบธรรมและในขณะเดียวกันเมื่อเราทูลขอหรือเมื่อเราอ้อนวอนเมื่อเราเปล่งเสียงของเราต่อพระเจ้านะคะพระองค์ทรงฟัง พระองค์ทรงใส่ใจถึงทุกรายละเอียดของชีวิตเรา ฉะนั้น แม้ว่ามนุษย์อาจจะไม่ได้เข้าใจเราและอาจจะไม่ได้มีมนุษย์ที่อยู่เคียงข้างเราตลอดเวลาแต่พระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างเราเสมอและพระองค์ทรงเข้าใจในความยากลำบากของเราแม้ในความอ่อนแอของเราพระองค์ก็ทรงเข้าใจด้วยนะคะแม้พระองค์ไม่ได้สนับสนุนให้เราทำความบาป แต่พระองค์ทรงเข้าใจในความอ่อนแอนั้นและพระองค์ก็อยู่เคียงข้างเพื่อที่จะช่วยให้เรามีกำลังในการ มีชัยชนะเหนือความอ่อนแอเหนือความทุกข์ยากลำบากเหนือการทดลองใจที่เกิดขึ้น พระเจ้า ต้องการให้เราที่จะกลับใจพระเจ้าต้องการให้เราที่จะมีชัยชนะพระเจ้าต้องการที่จะเสริมกำลังให้กับเราทั้งหลายเพราะพระองค์ไม่ทรงประสงค์ให้ผู้หนึ่งผู้ใดต้องพินาศพระองค์ไม่ทรงประสงค์ให้ลูกของพระองค์ต้องเผชิญกับการถูกลงโทษนะคะพระเจ้าจึงทรงมองดูเราเพื่อที่จะช่วยเราเพื่อที่จะปกป้องเราเพื่อที่จะ ตักเตือนเรานะคะเพื่อที่จะ ให้เราอยู่ในทางแห่งความชอบธรรมฉะนั้นขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เราทั้งหลายรู้ว่าเรากำลังดำเนินไปกับพระเจ้าและดำเนินอยู่ในความชอบธรรม หากเรา อยู่ในทางที่ไม่ถูกต้องนะคะอยู่ในความบาป คิดหรือทำบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง มีคำพูดหรือมีนิสัยบางอย่างที่ไม่ดีขอพระเจ้าเมตตาที่พระเจ้าจะทรงเปลี่ยนเราเพราะพระองค์เข้าใจเราค่ะพระองค์รู้ว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้พระองค์พร้อมที่จะเสริมกำลังเราฉะนั้นขอให้เราเองที่จะขอกำลังจากพระองค์อ้อนวอนพระองค์เพราะพระกรรณของพระองค์หรือว่าหูของพระองค์นั้นทรงฟังเราอยู่นะคะ ขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านนะคะเราอธิษฐานด้วยกันค่ะ สาธุการแด่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักที่พระองค์ทรงมีต่อข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเฝ้ามองดูและทรงรับฟังเราไม่ว่าในเวลาที่เราเผชิญกับการทนทุกข์และเราต้องการผู้เข้าใจพระองค์ทรงอยู่ตรงนี้และทรงเข้าใจเราพระองค์ทรงรักเราดั่งแก้วตาดวงใจขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักพระคุณที่พระองค์ทรงมอบให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระองค์ทรงโปรดนำตลอดในวันนี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะดำเนินไปกับพระเจ้าและรักษาชีวิตที่บริสุทธิ์และมีชีวิตที่ยำเกรงพระองค์ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ